เราเปิดแอปเปิด ulti กัน ครับผู้ motherfucker สองตัวนี่ครับโอ้โห โดนโดน เอาเราตายอีกดิ เอาตายไหมตายไหม เอาตายดิโอ้โห เอาตายอีกสี่สามสี่ห้าตัวไปโอ้โห ระดับไอ้หมีโอ้โห skin มันแพงอะครับท่านผู้ชมรู้จักความโลภกันไหมครับความโลภก็คือเวลาเห็นอะไรและอยากได้ไปหมดเวลาโทรศัพท์ออกรุ่นใหม่ก็อยากจะเปลี่ยนการ์ดจอตัวใหม่ก็อยากจะเปลี่ยนให้คอมแรงขึ้นรวมไปถึงเวลาที่เกมมันออก skin สวยๆเนี่ยเราก็อยากได้มันมากเลยใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปในคลิปหนึ่งของผมเนี่ยมันจะมีเด็กที่พิมพ์ว่าโธ่นึกว่าพี่จะกดไม่เร้าใจเลยฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเราลองกดเข้าไปดูว่าผม มันจะเป็น skin ของ Scarlet Witch ครับผมที่เป็น Phoenix Chaos นะทุกคนเน่ skin นี้เลยครับผม สองพันห้าร้อย เหรียญในเกมเลยนะก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทในชีวิตจริงนะทุกคนโอ้โหน้องพิมพ์อย่างนี้วันนี้พี่ก็จัดมาให้อีกครับผมดูทั้งแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยโอ้โหวันเนี้ยเติมไม่สุดเราจะเอา skin ของ Scarlet Witch Phoenix Chaos ครับผมโอ้โห ยังเท่ สวัสดีทุกคนอยู่กับผมหมีสุวัฒน์นะในวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมอย่าง Marvel Rivals กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเติมซื้อ skin ของ Scarlet Witch ที่มีชื่อ skin ว่า Phoenix Chaos ครับผมนี่ skin นี้นะนี่ ดู โอ้โห นี่รับพลัง เออโอ้โห โคตรสวยจะบอกว่าคลิปนี้ไม่อยากพูดดังนะพอดีป่วยอยู่ทุกคนเจ็บปอดมากเลยจะพูดธรรมดานะต่อจากนี้ก็คือถ้าเกิดทุกคนดูด้านขวาบนครับผมนี่ตังประมาณโอ้โหเกือบ ห้าพัน เลยนะ ห้าพัน นี่ประมาณกี่บาทนะผมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ผมเติมไปเลยนะสุดยอดมากๆเลยครับผมแต่พอดีว่าคลิปนี้เนี่ยผมเติมมาถูกมากๆครับผมเพราะว่าอะไรครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม Marvel Rivals โคตรถูกโคตรคุ้มให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีหนึ่งแถมหนึ่งและยังได้สะสมส่วนลดสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีช่องทางการเติมที่หลากหลายไม่ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ทีเดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้นนั่นเอาเป็นว่า สองพันสองร้อย เนี่ยก็ จัดไปเลยแล้วกันนะแต่จะใช้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะทุกคนเพราะว่าผมมีตังค์ในเกมที่แบบว่ามันได้ฟรีมานะก็อยู่ประมาณแค่สามร้อยกว่าบาทเองนะเออถือว่าคุ้มมากเลยนะก็เวลามีกิจกรรมอะไรก็แนะนำให้ฟาร์มทิ้งไว้แล้วกันนะทุกคนก็ขอบคุณสมาชิกช่องหมีสุวัตนะทุกคนที่สมัครแล้วก็โหวตกันเข้ามานะว่าอยากดูคอนเทนต์นี้นะทุกคนท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับผมเพียงแค่ยี่สิบบาทต่อเดือนก็ก็มีสิทธิพิเศษในการเลือกคอนเทนต์แล้วนะครับผมเนี่ยก่อนจะกดซื้อนะทุกคนมาดูท่านะนี่คือท่ามันครับผม เอ็ม วี พี เกมนี้อื้อหือดู ผมชอบตอนลงมาชิบเป่งเลยว่ะ โอ้พูดเยอะไม่ได้เจ็บอกมากเลยปวดปอดอันนี้ท่าครับผม เปล่งพลัง โง่โคตรสวยเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหดูโอ้โหสวดสงองเอวเป็นตัว S เลยว่ะน้องว้าวเกมนี้ตูดแม่งเด็ดจริงๆ <laughs> ผมเห็นมันมีดราม่าอยู่ทุกคนเขาบอกว่า skin ในเกมเนี้ยมันขายสำหรับพวกหื่นเว้ยแต่ผู้พัฒนาเขาบอกว่าก็คนเขาซื้อและคนเขาชอบด้วยนะเออก็จริงนะก็คนเขาชอบอะทำไมคนเขาชอบอะไรใหญ่ๆแบบเนี้ยอู้ดูดิว้าวเขาเด็ดเลยว่ะก็คนเขาชอบ skin แบบว่าเซ็กซี่อะจริงปะล่ะโอ้โหแบบเนี้ยคนอย่างผมอะที่เป็นแบบว่าโรคจิตนะนะ <laughs> ก็ต้องซื้อสักหน่อยแล้วล่ะ เอาไป let's go boy เออ congratulations ยินดีด้วย นี่ โอ้โห ดูอีกที ไม่สวยจริงๆอะผมชอบสีสันแล้วก็แบบ เพราะว่า skin Scarlet Witch เนี่ยมัน skin อื่นมันไม่สวยเว้ย มีอันเนี้ยเนี่ย legendary น้องโอ้เอาก็ใส่ดีครับ ระดับนี้ อันนี้ท่า เอ็ม วี พี ก็ใส่ดีครับ เฮ้ย emote ท่าทางก็ใส่ดีอันแรกเลยนี่ banner ก็กดใส่ดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Scarlet Witch ครับผม โอ้โห ตอนเลือกตัวแม่งโคตรสวยเลย ผมชอบมากเลยนะสวยจริงโอ้ยด้านหลังผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยถ้าดูใกล้ๆมันเป็นแบบลายไฟขึ้นมานะเป็น phoenix อะนี่เข้ามาในเกมจะเป็นอย่างนี้แล้วผมดูดิโอ้โคตรสวยครับนี่อย่างเท่เลยนี่ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะ Scarlet Witch นะทุกคนคือมันไม่ค่อยมีอะไรมาก skill ง่ายๆนะเข้าใจง่ายมากเพราะว่ามันไม่ต้องเล็งอะไรเยอะใช่ไหมเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องเล็งอะไรเลยเนี่ยอู้ยิงโดนอยู่ดีอะ emote emote ทุกคนลองดูท่านางกันนะโอ้โหนี่เป็นท่าผมโอ้สวยมากเลยโอ้สวยมากๆเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไปดูไฟตรงกลางอกก็แบบกินขาดแล้วไฟตรงมืออีกอ่ะดูโซ่ทรงโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวของดีว้าวไปข้างหน้าดิโอ้โหโอ้โหเห็นสะท้อนโอ้โหโอ้โหบิกินี่ <laughs> ดูดิโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมโอ้ยกูโดน YouTube แบนแน่เลยดูดิว้าว <laughs> กูก็ทะลึ่งจริงๆเลย <laughs> ว้าว โอ้ my god ดูดิ อัปเดตล่าสุดนะทุกคนเกมมันเหมือนแบบว่าให้สามารถกดเดินได้แล้วเว้ย ให้มาที่ตั้งค่าคีย์บอร์ดแล้ว combat นะผมมันจะมีตรงนี่นี่ slow walk ครับผม ผมปรับเป็นตัว control นะผม สามารถเดินได้แล้วผมนี่ aura farming ไอ้น้อง โอ้โห แล้วดูด้านล่าง ว้าว โอ้ย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะกระโปรงมันบังมา <laughs> Scarlet Witch ก็สวยมากเลยนะจริงๆนะ นี่โคตรเท่แล้วผมเห็นมันมีวิธีหนึ่งว่าที่ฝรั่งเขาใช้กันเดี๋ยวดูนะ ว้าวว้าวโอ้ยกูซื้อ skin มาทำอะไรอย่างนี้เหรอวะเนี่ย <laughs> โดยรวมก็สวยมากนะทุกคน skin นี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเอาไปเล่นในเกมกันดีกว่านะแต่ก่อนไปเล่นเราไปฟังสิ่งน่าสนใจกันดีกว่าโดยก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหมีสุวัตกันหน่อยนะทุกคน กดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่องเราได้มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มี ยี่สิบ บาทต่อเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือน และก็ สามร้อย บาทต่อเดือน โดยความพิเศษของสมาชิกช่องหมีสุวัตนะครับ ก็จะมีรูปหลังชื่อและก็อีโมจิสุดเฟี้ยวไว้ใช้ในช่องนะ โดยในราคา ยี่สิบ บาทต่อเดือนก็จะมีความพิเศษดังนี้ สามารถเลือกโหวตคอนเทนต์คลิปต่อไปในช่องหมีสุวัตได้ จะเป็นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อขึ้นหน้าช่องหมีสุวัตด้วยนะครับ ต่อมาในราคา ห้าสิบ บาทต่อเดือน สามารถดูคลิปยาวก่อนใคร ชื่อขึ้นท้ายคลิป และก็คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็ไม่สามารถดูคลิปพวกนี้ได้เลยนะ ต่อมาในราคา สามร้อย บาทต่อเดือน ก็จะมีคลิปสอนตัดต่อ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงที่ทุกคนเห็นในช่องเลยนะ รวมไปถึงการสอนตัดต่อปกคลิปขั้นพื้นฐานด้วยนะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่โปรแกรมของ Vegas Pro แล้วก็ Photoshop เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะ เอาเป็นว่าทั้งหมดก็มีเท่านี้เชิญรับชมคลิปต่อเลยครับ ว้าดูเข้ามาในเกมโคตรสวย skin นี้ทีมโคตรดีเลยเนี่ย support สามครับผมศูนย์ damage rocket what the hell ก็คือเกมนี้มันมี meta ใหม่ครับผมก็แบบว่าต้องเล่นเป็นทีม support สามอ่ะเพราะว่า support เกมนี้โหดจริงๆครับผมอันนี้จริงๆนะช่วยทีมได้เยอะมากเอาตอนนี้มันจะเป็นแบบ sup damage ทุกคนแบบเน้นยิงแรงอ่ะแต่ช่วยเพื่อนได้เล็กน้อยนะไป
All you need to do is capture the mission area.
เดินแบบ aura farming ทุกคนโอ้โหสวย ไป สวยหักเราเข้าไป หักเราเข้าไป หักเราเข้าไป
Yours to capture now.
เอาไอรอนแมนเอาตอนจะตายแล้วเอาตอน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 
The mission area is yours.
อืมโดน stun นะทุกคนอาคิวไว้ ต้องได้สักตัวเพื่อนเราเข้าแล้วตายไหม เอ้ยเฮียตายโอ้โหแตกหมดดิงานนี้ ระวัง ไอรอนแมนน่ะน่ากลัวทุกคนถ้าอยู่กับเอาตอนมันจะแรงนะครับผม ผมเล่นไอรอนแมนบ่อยน้องเฮียคือตาย เนี่ยมาแล้วไอรอนแมน เอ้าอะไรของมันวะเข้ามาตายเองเฉยไอ้โง่เฮ้ยเดี๋ยว ไปล็อกข้างบน ไปล็อกไปล็อกเหรอเอ้ยเฮียไม่ตายไอ้ตาดูเลือดด้วย เปิด ulti ไปเลย เปิด ulti เออโดนสองครับผมไอ้น้องโอ้โห เฮ้ยเอาตอนเปิด อุ้ยไปแล้วทุกคนเจอกันจ้าไปแล้วจ้า แม่งไม่ตายวะ แมกนิโต้แมกนิโต้พ่อจ๋ามันคือพ่อใช่ไหมว่าตาม comic อะผมไม่แน่ใจนะ stun โดนไหม ไม่ตายจริงๆเราต้องเป็นตัวล้วงข้างหลังนะ แต่อันนี้คือ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ตายเถอะเอาตอน เอาตอนตาย Punisher Punisher เดี๋ยวมันมาวะทุกคน ไอรอนแมนไอรอนแมน ไอรอนแมนตายครับ เอาตายอีกตัวนึงครับโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้หมีโคตรแบก เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจฟไอ้เจฟเอาเจฟก่อน ไอ้เจฟ ไอ้เจฟตายอีกโอ้โหเก็บสามนี่เฮ้ย เจ๊ ไอ้หมี จะตายจะตายไอ้เหี้ยอันนี้บังอีกกู ไปไปอ้อมหลังเดี๋ยว
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
เปิดติ อุ้ยโดนไปตัวไอ้น้องอุ้ยได้ไอรอนแมนก็คุ้มแล้วทุกคนเพราะ ulti Scarlet Witch มันเปิดยากครับผม โอ้โคตรโคตรแบกเอาตอนเอาตอนพยายามเอาซ้ำมันนะ ไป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 ขวาขวามันอยู่ขวานี่ เอาตอนหนอเปิด ulti ก็ตายดิครับเอาตายดิครับโอ้โห เข้ากระจายนี่ขนาดป่วยอยู่เนี่ยไอรอนแมนเหรอไอรอนแมนเหรอ อืมไอรอนแมนเฮียไม่โดน เจ็บเจ็บทุกคน เจ็บทุกคน เจ็บโอ้ตายดิ support เอาไอ้นี่เหรอไซล็อกเหรอไซล็อกก็ตายดิอุ้ยเคียแม่งอยู่เยอะ
Fighting until we have a winner.
เอาตายดิอีกตัวนึง
K O.
กูตายเนี่ยไปแล้วทุกคนเอาซับเอาฮิวก่อน อุ้ยเฮียจะตายบอกว่ามันมาเปล่า โอ้รอดโอ้ชนะตาแรก โอ้ยสิบสามตัวครับน้องๆโอ้โห เฮียคนแบกเลยเนี่ยเฮ้ยมันมันโอ้โหมี skin แล้วมันเก่งขึ้นจริงๆว่ะ
I've watched entire realities.
โอ้ยป่วยไอ้เหี้ย Yeah stay on point protect the healer อันนี้มันประชดเปล่าวะเกมนี้มันค่อนข้างจะแบบว่าผู้เล่นแบบว่าไม่ค่อยนิสัยดีเท่าไหร่นะอันนี้ยอมรับเลยนะเพราะว่าจากการที่ผมเล่นมาทุกคน
I won't Be right there.
แต่เราอ้อมขึ้นข้างบนกันเนี่ยเราจะเอาตัวบางๆกันทุกคน อืมเอาแมกนิโต้ พยายามปามติ
Looks like the mission area is yours to capture now.
จะตายแล้ว เฮ้ยมันเห็นแล้ว โอ้ไอรอนแมนมันไปไหนวะ หมูไน
Mission area is yours.
ว้ายิงไม่โดน อืม เปิดตินะทุกคน หมา ปูมโอ้โดนตัวเดียวโอ้โหแต่คุ้มอยู่ ไปชิปเป่งอะมันเปิด ไปแล้วไปชึบเอาฮิวก่อนเข้าวงฮิวโลกิทุกคนได้ฮิวนะ อะไร เฮ้ยเอาดิรูบลินสวย หมุนไหนหมุนไหน หมุนไหนหมุนไหนตาย อ้าวตายดิโอ้เชลียครับผมไอ้น้องดูสิบหกคิว โอ้โหยังโหดอยู่เป็นทีมไว้นะเกมพวกนี้อย่าไปเล่นเดี่ยวเลยมันเล่นเดี่ยวยากครับผมแบบมีการเปลี่ยนตลอดนะเกมเนี้ยผมชอบนะแต่ว่าบางทีแม่งก็น่ารำคาญอะเจ็บเจ็บ อืมพังจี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 เอาไอ้เจฟก่อนเฮ้ยเชี่ยแม่งมา เอากดพีทแม่งเอ้ยดันใช้หนีสองรอบติดอีกกูไม่น่าเลยเฮ้ยเหี้ยไอรอนแมนมา โอ้ยชี้เป่งแล้ว ตายไหมวะเนี่ยกูเนี่ย ใส่ล็อกใส่ล็อกใส่ล็อก ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมน ไอรอนแมนตายดิไอ้กากเอายืนนิ่งเหรอเอาเอายืนนิ่งไปไหนวะเอายืนนิ่ง เอาใส่ล็อกเหรอใส่ล็อกเหรอ เหี้ยจะตายเนี่ย เอาตายดิโอ้โหอย่าลวงพี่อ่ะชาติหน้านะน้องดู skin พี่ด้วย
You'll have to keep fighting until we have a winner.
เอาไอ้ฉลาม ไอ้หลามเอาเปิด ulti ดิทุกคนจะชนะละเอาเก็บให้หมด เก็บ เอาให้หมดเอาดิ เอาดิเอาดิกลัวไป โอ้ชนะครับที่ยี่สิบเอ็ดตัว โอ้โห โอ้โห ดู skin พี่ด้วยได้อะไรครับได้อะไรครับยี่สิบเอ็ดตัวอย่างนี้ ยี่สิบเอ็ดอะ ต้องไหม เอ้า
The multiverse offers endless possibilities, but only
ตาแรกเราแพ้เหรอผมนึกว่าเราชนะผมนึกว่าเราชนะนะตาแรกอะนี่เราแพ้เหรอเนี่ยแล้วกูมาใช้ ulti ไปเกมนี้มันเก็บ ulti โอ้โหงงเลยแพ้เฉยผมไม่รู้เลยนะโอ้แต่ยี่สิบเอ็ดตัวเยอะที่สุดใน map แล้วเนี่ยนี่กูโคตรแบกเลยนะไอตัวอื่นโอ้โห damage ตัวอื่นดูสไปเดอร์แมนกับวูล์ฟเวอรีน ค่าอย่างละแปดกูงงเลย จี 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 เอา sup ก่อน เอา sup ตายดีครับเอาตายสองนี่ครับโอ้โห เอาแมกนิโต้เหรอ คุณพ่อเกิดเก้าโอ้โหเกมหมดรอแถวๆนี้ทุกคนมีเลือดเนี่ยจะได้รอด อะไรของมันวะ ไปแล้วบ๊ายบาย Punisher ไม่ได้นะ อะไรอะไร โอ้ไรโอ้ยเดอะฮักช่วยจัดโอ้ยขอบคุณครับ เดอะฮักโคตรช่วยพี่เขียวใจดี เอ้ยวางป้อมเหรอ มึงวางป้อมเหรออุ้ยเชียไปแล้วทุกคนเปิดนะอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปลงไปช่วยกัน ไอ้เจฟ ไอ้เจฟ อืมเอาสวยสไปเดอร์แมนดึงมา เจ็บปะเนี่ย เจ็บปะเนี่ยอย่าตายอย่าตายเราต้อง save ไว้นะทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเจฟมาเจฟมา ไปแล้ว
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
เฮ้ย มันเอาเพื่อนเราไปมันอมเพื่อนไปเราเปิดแอปเปิด ulti กัน ขอบคุณ motherfucker สองตัวนี่ครับโอ้โห ยังโหดเฮ้ย อืมโดนโดน เอาเราตายอีกดิ เอาตายไหมตายไหม เอาตายดิโอ้โห เอาตายอีกตีสามสี่ห้าตัวไปโอ้โห ระดับไอ้หมีโอ้โห skin มันแพงอะครับโอ้ยสามสิบสองตัวท่านผู้ชม โคตรแบก อุ้ยมันเปิดติอุ้ยเปิดติ อันนี้น่ากลัวจริง โอ้ยอันนี้น่ากลัวผมไม่น่าเลยผมนึกจะฆ่ามันได้ก่อน เฮ้ยสไปเดอร์แมนสวยสไปเดอร์แมนแบกโอ้ยสไปเดอร์แมนช่วยจัด
Your team's capture progress has passed the halfway point.
อืม ไม่ตายเอาให้ตายเอาให้ได้เวนอมหมอ เวนอมหมอ เวนอมฆ่ามัน
Feeling stronger already.
ยังไม่ตาย
Back to the regular size.
For you, Punisher.
เดี๋ยวไปเปิดแอบเปิดติดีกว่า ไปแล้ว โอ้โหไอ้เยี่ยมมัน stun นะผม โคตรเสียดาย ตายโอเคช่วยเพื่อนได้สวย สวยสวยสวยโอ้โหสไปเดอร์แมน เอา เอาตายดิอุ้ยเหี้ยเกือบ เอาตายได้ด้วยเหรอ ผมกด shift ทันแล้วนะโอ้โหนึกว่ารอด แต่เวลาเราได้พอยแล้วทุกคน กันให้ได้ easy โอ้สามสิบห้าตัว ขอพูดอีกทีพี่แบกจริงๆสไปเดอร์แมนก็แบกด้วยนะ <laughs> skin โหดมันทำให้เราเล่นโหดด้วยทุกคนกัดทูคิวใครวะ <laughs> ล็อกเก็ตได้สอง kill มันเป็น support เนาะ นี่ skin เทพโอ้โหเอาเมาส์หลบกัน นี่ สามสิบห้าตัวน่ะเนาะไป อ่ะโอ้ยสามสิบห้าตายหกเองดันตายเยอะตอนหลัง จะได้โอ้แต่ skin สวยนะทุกคนนี่โหวตตัวเองเลย <laughs> เอาโหวตคนอื่นด้วย ไม่โหวตไอ้ล็อกเก็ตไอ้ยันนี่บ่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องโหวตนั่นโอเคครับทุกคนสำหรับ skin ของ Scarlet Witch อย่าง Phoenix Chaos เนี่ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็ถือว่าสวยมากๆในราคาเจ็ดร้อยบาทนะแต่ถ้าเกิดฟาร์มในเกมก็อยู่ที่ประมาณประมาณสามร้อยกว่าบาทเองอะในในชีวิตจริงนะเออดูดิ ว้าวโอ้โหไม่ทะลึ่งสักวันได้ไหมเนี่ยกูเนี่ยเกมเนี้ยแบบถ้าออก skin แบบอย่างเงี้ยทุกรอบแบบยังไงกูว่าก็รอดอะเกมเนี้ยโอ้โหยาวๆเลยทุกคนแม่ชอบเกมนี้จริงๆเลยโอ้โหดูดิก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องหมีสุวัตกันหน่อยนะครับผมคลิปหน้าเกมหน้าหรือว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผมบาย